ครับสวัสดีครับ ผมเจริญศรีทองนะครับ วันนี้ ขอแนะนำขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม PowerPoint บนมือถือนะครับ อันดับแรกนะฮะเมื่อเราเข้าหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราแล้ว ก็ไปที่นะครับแอปพลิเคชัน นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกตัวโปรแกรม แอป PowerPoint ที่เรามีนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Google Play นะครับ ตามยี่ห้อมือถือของท่านนะครับ อันดับแรกเลยนะครับแต่ตรงนี้ผมยังไม่มี เดี๋ยวเราจะเลือกโปรแกรมใหม่นะฮะ อันดับแรกเราก็ไปที่เปิด PowerPoint นะครับ เผอิญว่าข้อมูลที่ผมเนี่ยจะอยู่ใน Google Drive นะฮะ เราก็จะเข้าไปที่ Google Drive นะครับ โอเค มีอยู่แล้วนะครับ ท่านก็จะไปเลือก Drive ของท่านนะครับ อ่าแล้วแต่จะเลือกตรงไหนนะฮะ โอเค ถ้าได้ของฉันเนี่ยผมจะมีมากมาย นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำใช้โปรแกรม อ่า ของ PayOn นะครับ เข้าไปที่ PayOn เข้าไปที่ New PayOn จากนั้นก็เข้าไปที่ แผนการแผนรายได้นะครับ PayOn หกสิบ โอเค มาแล้ว จากนั้นเราก็ปิดหน้าจอสีเหลืองนี้ออก อ่าทีนี้ท่านก็ตะแคง โทรศัพท์ของท่านให้อยู่ในรูปแนวนอน ท่านจะเห็นฟังก์ชันนะครับ จะมีสองแถบด้านบน ก็คือแถบสีแดงสุดด้านบนนะฮะ เป็นฟังก์ชันของโทรศัพท์ของท่าน แต่ลงมาสีส้มนะครับ เป็นฟังก์ชันของโปรแกรม PowerPoint ให้ท่านไปกดที่มุม เครื่องเครื่องหมายเล่นนะนะฮะ อยู่ด้านบนขวาตรงกลาง โอเค กดไป นะครับ ก็จะขึ้น PowerPoint ให้ท่านนะครับ ตัวหลักๆจะมีอยู่สองตัวนะฮะ ก็คือด้าน มุมบนขวา ของจอนะฮะ สีดำๆท่านกดไปเลย มันจะเป็น ด้านบนสุดไม่ต้องบนมากนะฮะ ระดับล่างขวาก็จะเป็นการเลื่อนไปข้างหน้า นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเราจะย้อนกลับก็ให้กลับไปกดที่ มุมบน ด้านซ้ายนะครับ ก็จะย้อนไปที่ตำแหน่งเดิม นะฮะ ทีนี้เราก็มาลองเล่นดู นะครับ โอเค ผมลองเล่นกด มุมบนด้านขวานะฮะ นี่คือแอปพลิเคชัน PayOn นะครับ แอปที่ทำรายจ่ายให้เป็นรายได้ สโลแกนของเขาง่ายๆก็คือว่าสร้างคนไทยให้เป็นเศรษฐีนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Google Play นะฮะ แล้วแต่ ยี่ห้อมือถือของท่านนะครับ ค่าสมัครสมาชิกก็ปี ครั้งแรกเลยเนี่ยสามร้อยห้าสิบ บาทโดยแบ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแรกเป็นค่าชุดสมัคร และ สองร้อย บาทเป็นค่าประกันอุบัติเหตุนะครับเขาจะให้ความคุ้มครองกับท่าน ที่ หนึ่งแสน บาท ส่วนปีต่อไปท่านก็ต่ออายุแค่ปีละ สองร้อย อ่าโอเค ทีนี้เราก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราต้องการจะ ดูรายละเอียด อ่าหลังจากดูเสร็จแล้ว นะครับ ก็ถือเป็นอันว่า อ่าเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการ อ่ากลับมาที่หน้าจอนะฮะ ก็ปิดได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ผมใช้โปรแกรม โอเค ก็ถือว่าเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ท่านก็ลองไปใช้ดู นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามชม เจอกันใหม่ใน การ ทดลองใช้โปรแกรมอื่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ